โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชม ชาว Anime Vanguards ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวเทนเงิน trait โซล่ากัน Ascension สองดาว เดี๋ยวผมจะ Ascension ให้มันเป็นสามดาวนะ หนึ่งดาวบวก สามเปอร์เซ็นต์ damage สองดาวบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ range ส่วนสามดาวเดี๋ยวเรามาดูกัน บวกอะไร โอเค บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ damage ก็ ดาวก็คือบวกบวกทั้งหมดก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ range อ่ะ โอ้โหใยขาด <laughs> ขาดกระจึงหนึ่งแป๊บนึงนะ ผมขอลงไปลงเลนโกคูสักตากัน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาครับ โอเคครับ ก็กลับมาแล้ว ก็ได้ไปฟาร์มใยมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ มาดูกัน นี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ damage ลุย สามดาวเรียบร้อยครับ แต่ stat ยังเน่าอยู่ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนทีหลัง เอ่อ เลเวลก็เวลยังไม่ตันนะ ผมจะอัพ มันเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> โอเค ฟีด เรียบร้อยเวลห้าสิบแล้วครับ damage เริ่มต้นก็ อยู่ใน ผมผมถือว่าไม่ค่อยแรง damage พันหนึ่ง เดี๋ยวต้องรอดู Evo damage จะเท่าไหร่ แล้วของ Evo ที่ต้องใช้ก็คืออันนี้ นิจิรินเบด ดาบมัน หาได้จาก raid ด่านหนึ่งถึงด่านสี่เลย ด่านสามจะหาใยได้ไวสุดนะ โอเค ไปอีโวไปดู อีโวกันดีกว่า อ่าดูให้ดูตัวธรรมดากัน เฮ้ย ทำไมมันสว่างยัง <laughs> ธรรมดาก็เป็นอย่างนี้ อันนี้มีเทรสโซล่าเข้ามาด้วย ก็เลยดูสว่างนิดนึง โอเค รีวิว บวกห้าสามโอ้โห เยอะนะห้าสามเนี่ย น่าจะ damage ประมาณพันพันห้าพันหกอะ String Performance อันนี้น่าจะเป็น ท่า skill มันอะสอง skill Constant Resounding Slash อันสุดท้าย แล้วก็บวกหนึ่ง passive เอ้ย passive ดูได้ด้วย เดี๋ยวผมจะไปอ่านในเกมให้ฟังแล้วกัน เรียบร้อย ก็ ผมว่ามันไม่ค่อยต่างนะ ก็มีเอฟเฟกต์รอบตัว เอฟเฟกต์เสียงเพลงอะไรเงี้ย โอเค ผมยัง รู้สึกผมจะยัง re stat ไม่ได้ใช่ไหม หกเปอร์เซ็นต์ เอง ไหนดู damage เริ่มต้นสิ โซล่านี่น่าจะบวก อย่าลืมนะ อันนี้สามดาวนะ สามดาว บวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage โซล่า สิบ สิบ damage โอเค ก็บวกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ถ้าคิดแบบ ไม่มีดาวแล้วก็ไม่มี trait ไหนขอดู ตัวกันหน่อย พันหก ถ้าไม่มีดาวไม่มี trait น่าจะเหลือประมาณ พันสาม พันสี่ ผมคิดว่า โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมเลย เลย โอเคครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมอยู่ตรง เว็บแปดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ข้อมูล stat คร่าวๆให้ดูก่อน โอเค สัก เจ็ดวิ ห้าวิ อ่ะ โอเค มา ก็อย่างที่เห็นว่ามันลงได้สามตัว ถ้าเริ่มต้นในการลงก็ พันห้านะ วงก็ถือว่ากว้างใช้ได้เลยตัวนี้ ค่อนข้างกว้างอยู่ ลงไปตรงนี้เลย เอ้ย มันมี รู้สึกจะมี passive อะไรสักอย่างด้วย เห็นเด้งขึ้นมา บวกอะไรเต็มไปหมดเลย เราอ่าน passive แรกกันก่อน God of Freshness ก็ damage แล้วก็ระยะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่วางอะนะ ก็ตะกี้ที่บวกขึ้นมาก็นั่นแหละ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ dodge สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตี ก็ถ้าโจมตีมากเท่าไหร่มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ dodge ขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ลบสอง ลบสอง ไม่น่าใช่ ลบสองน่าจะเป็น speed นั่นแหละ ตี ยิ่งตีเยอะก็ยิ่งดอมีโอกาส dodge มากขึ้น ให้คิดประมาณนั้น แล้วก็ Rhythm of Battle อันนี้ อันนี้จะเป็นได้หลังจากการ Evo นะครับ ถ้าโจมตีมอนตัว โอ้เหมือนเรนโกคูเลย ถ้าโจมตีมอนแบบซ้ำๆอะ ตัวที่เราเคยโจมตีแล้วอะ มันจะ stack damage เพิ่มขึ้น เหมือนยิ่ง ยิ่งตียิ่งแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้แค่นั้น ครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีก็ลด เอ่อ เรียกว่า ถ้ายิ่งโจมตีเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งโจมตีไวขึ้นเท่านั้นอ่ะ เออ ก็ถ้าตีบ่อยๆก็จะยิ่งตีเร็วขึ้นประมาณนั้นแหละ แต่ละรอบก็จะตีเร็วขึ้นลด สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ของ Speed Attack สูงสุดก็ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ถือว่าใช้ได้ แอบคล้ายซงจินอูอยู่นะ ผมคิด เพราะถ้าเทียบกับซงจินอูอ่ะ มันจะตีแล้วมันบวก damage ไง แต่นี่ตีแล้วบวก speed damage เอ้ย speed attack ตามนั้น อัพตันก็เงินก็ประมาณ เก้าหมื่น เก้าหมื่นสอง เก้าหมื่นสาม ถ้าจะไม่ผิดนะ ที่ผมโชว์ stat ให้ดูตอนนั้น ข้างหน้าตะเกียบ ลองไปดูกันได้ เดี๋ยวขอ หายไปแล้วนะ โอเค ก็ passive ก็มีประมาณนี้เลย ไม่ต้องอัพ ไม่ต้องอะไร วางมาก็เปิดหมดเลย อัพไป เออ ลืมบอกว่าตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ dodge ที่สูงนะ เอาไว้ เวลาบอสโจมตีมันอาจจะ dodge dodge การโจมตีได้ก็ถือว่า เล่นบอสอีเวนต์ใช้ได้เลยตัวนี้ ท่าแรกก็กระโดดตบ แล้วก็กระโดดทุ่มดิ กระโดดทุ่มแล้วก็พื้นแตกประมาณนั้น ท่าสอง เป็นรูปกลวย เวียง เวียงนิจิรินอะ แต่ผมชอบวงนะ วงกว้างดิตัวนี้ เนี่ย ขั้นสองก็ ปาเข้าไปแล้ว นี่ ตีเร็วด้วย ตอนแรกเห็น speed attack นึกว่าจะตีช้า มันมี passive เสริมช่วย ก็โอเค ใช้ได้ skill ต่อไป Sting Permanent อันนี้เหมือนจะเป็นการควงดาบสองข้าง แล้วก็ นั่นแหละถลายกี่ฮิตวะเนี่ย ค่อนข้างที่จะหลายฮิตอยู่นะ ประมาณ สามสี่ฮิต ถ้าตะกี้ด้วย สามสี่ฮิต ถ้าตะกี้ประมาณสามฮิต ดีดีดี ยิ่งฮิตเยอะยิ่งดีครับ อ่ะ อัพไป Constant Resounding Slash อันนี้ก็ได้หลังจากการ Evo นะ Oh my god เอาจริงปะ โกงนะเนี่ย <laughs> ไม่คิดว่าวงมันจะใหญ่ขนาดนี้ แล้วเป็น Full เอ โอ อี ด้วย ก็ อันนี้ยังไม่บวกแบบ buff ฮารุกะอะไรอย่างงี้นะ ถ้าบวก buff น่าจะ อื้อหือ โคตรตาลาจะกว้าง โห ผมมองว่ามัน โหดกว่าอีเกตป่ะเนี่ย ถ้าเล่นเดี่ยวอะ วงโคตรกว้างเลย อัพสามขั้นสุด อัพสุดก็วงประมาณนี้ครับ โอ้โห ห้าสองจุดสาม ไม่มีบัฟ ระยะ ของฮารุกะ โอ้ my god ตีก็ค่อนข้าง ค่อนข้างใช้ได้นะ หมื่นหก เอาจริงมันระยะมันกว้าง กว้างเกินไป เดี๋ยวโดน nerf แน่เลยผมว่า แถมตีก็ไม่ได้ ไม่ได้ช้านะ ไอ เอล อี หกจุดสาม อ่ะ ผมมองว่าโหดกว่าอีกิทอีกอะตัวเนี้ย ขนาดผมยังไม่ ไม่ stat แบบ stat ยังอ่อนๆอยู่เลย เป็นตัวที่ควรเก็บครับ อย่างว่าแหละ ตัวนี้สามดาว มันก็เลย ตี แรงขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่บวก buff อะไรก็น่าจะหมื่นสี่ไป ประมาณนั้น ลงได้สามตัวด้วยครับ เข้าอีกิทอะ แต่แนะนำให้ลงไป ให้ลงมันตี ตีเยอะๆก่อน มันจะได้ passive มันจะได้ full จะได้ ตีเร็วๆเลย อันนี้น่าจะ full แล้วมั้ง น่าจะ full แล้วครับเนี่ย ตี หกจุดสาม วิ ถือว่า เป็นตัวที่ควร ควรมี ควรจะเก็บไว้ ผมคิดว่าน่าจะโหดสุดใน Demon Slayer แหละ สำหรับ อัปเดต ศูนย์จุดห้า ที่มานี้ โอเค ก็ เป็นไงกันบ้าง ค่อนข้างที่จะโหดเลยครับตอนนี้ ก็ผมว่าน่าจะมีเท่านี้แหละ ก็ อ่ะ โอ้โห อันนี้มันเพิ่งลงไง มันเลยไม่ดอทผมว่านะ อันนี้มันลงมันก็เลยดอทมั้ง ดอทมันจะโอกาสเยอะนิดนึง ถ้าลงก่อน ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้า ถ้าผมอธิบายผิดประการใดก็ขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ โอเค